เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี มีรถสวยๆนะคะ วันนี้มาชมกันอีกแล้วนะคะ มาให้ชมนะคะกับ Isuzu D-Max 1.9 Stealth นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เกียร์แมนนวลคันนี้ตัวยกสูงนะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองสภาพเกรด A สภาพเกรดพรีเมียมนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะ คันนี้ค่าตัวน้องอยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่คือราคาค่าตัวนะคะของคันนี้นะคะ แล้วได้ปี 18 ที่พิเศษกว่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งน้อยมาก ไมล์วิ่งไปเพียง 78,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีการเขี่ยไมล์ไม่มีการกอไมล์แน่นอน ที่เพชรยนต์นะคะ ที่น้อยจ๋ารีวิวรถนะคะ ทุกคันเลยนะคะ สภาพคือเกรด A นะคะ ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ สีดำเงาเงาแบบนี้นะคะ เดิมทั้งคันไม่เคยแก้ไขดัดแปลงนะคะ ในส่วนตัวของ เครื่องยนต์หรือว่า ภายในนะคะต่างๆนะคะ เน้นโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะจากเจ้าของเดิมได้มีการจัดทรงใส่แม็กหล่อๆแล้วก็ใส่ roll bar มาให้นะคะ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆนั้นนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ชมเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปชมความเดิมด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉม Stealth ซึ่งป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะคะ เป็นป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะคะ และได้สีดำนะค่อนข้างหายากเลยนะคะสำหรับสีดำวันนี้น้องกระจ๋าก็มีเข้ามาให้แล้วนะคะ ไฟนะคะด้านหน้าตาลูกแก้วพร้อมไฟ Daytime Running นะคะ กับกระจังด้านหน้าสีดำนะคะ เอกลักษณ์ของตัว Stealth เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะมาพร้อมทะเบียน2ขอไข่วอแหวน 2249 ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วกรอบโครเมียมแต่คันนี้นะคะ สภาพยังอาจจะยังไม่ได้ขัดนะคะ เดี๋ยวจะมีการขัดให้อีกรอบหนึ่งนะคะตรงนี้เป็นของชุดแต่งแท้จากโรงงานนะคะ เป็นตัว Stealth แท้นะคะ ไม่ได้เป็น Stealth ที่แปลงมานะคะ เป็น Stealth เดิมๆเลยนะคะ น่าสนใจนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนอยากออกรถฟรีดาวน์แล้วอยากได้รุ่น Stealth นี้นะคะ ตัว Stealth ไปไว้ใช้แล้วเอาไปไว้ครอบครอง เพราะว่าป้ายแดงไม่มีผลิตนะ อนาคตยังไงราคาไม่ตกแน่นอนนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตก แล้วได้รถสภาพดีเกรด A ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความสวยความเดิมนะคะ จุดต่อมากันเลย ค่ะความเดิมจุดต่อมาเลยนะคะที่จะให้ลูกค้าดูนะคะดูจากรอยเชื่อมนะคะจากตัวกระจังหน้าและมาหาตัวบอดี้รถนะคะจะไม่มีรอยถอดเลยนะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะเลยเดิมๆนะคะรอยที่เขาชิดกันเนี่ยจะไม่มีรอยง้างไม่มีรอยหลุดออกเนาะ แล้วก็ในส่วนของใต้ซุ้มล้อนั้นนะคะก็คือสีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่นะคะสปริงนะคะหรือตัวกระบอกโช้คยังเน้นใช้ของเดิมนะคะแล้วส่วนตัวยางนั้นนะคะได้ดอกยางเหลือๆแต่ว่าได้ยางปี 18 ยางคันนี้น่าจะรอเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะถึงจะเหลือแต่น้อยจ๋าไม่ให้สภาพไปแบบนี้แน่นอนเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กนั้นนะคะเป็นแม็กสีเทาเมทัลลิกนะคะแม็กเป็นสีเทาเมทัลลิกได้สกรู6รูนะคะมาพร้อมแม็ก R18 หรือว่าขอบ 18 นั่นเองขนาดหน้ายางอยู่ที่ 245/65 R17 นะคะนี่คือสเปคยางที่มากับตัวรถนะคะแต่ว่าน้องจ๊ะจ๋าจะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ถ้าลูกค้าชื่นชอบคันนี้นะคะ ในตัวลักษณะต่างๆนะคะภายนอกนะคะก็ให้ดูจากตัวสีรถนะคะจากมองมุม 45 องศา นะคะ สภาพรถนี้สวยมากนะคะน่าใช้งานนะคะที่เจ้าของเดิมเขาตกแต่งแล้วก็ใส่อุปกรณ์มาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว กระจกมองนะคะมุมอับนะคะอันนี้ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ถอดออกได้นะคะถอดออกได้ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าถ้าถอดออกเราก็จะมีการขัดสีให้นะคะจะให้สีมันสม่ำเสมอเหมือน ลักษณะของสีตัวรถนะคะอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าติดได้เอาออกได้นะคะตรงนี้บอกลูกค้าไว้ก่อนเลยหรือถ้าใครชอบคันนี้อยู่แล้วบอกว่าเอาแบบนี้แหละไปขับสวยๆเลยพี่ชอบแบบนี้นะคะก็แจ้งจ๊ะจ๋ามาได้นะคะ ในส่วนของกระจกตัวนี้นะคะของกระจกตัวนี้ยังเป็นพับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้านะคะได้พับมือแต่ปรับไฟฟ้านะคะโลโก้ Highlander นะคะก็ติดมาพร้อมกับตัวรถต่างๆนะคะ คือสเปคนี้นะคะเป็นรุ่นที่หายากเพราะว่าป้ายแดงไม่มีผลิตนะคะคุณลูกค้าป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วราคาเพียง 649,000 บาทเท่านั้นนะคะถ้าออกห้างป้ายแดงเท่าไหร่นะคะรวมๆแล้วเกือบล้านนะรวมๆแล้วเกือบล้านเลยนะคะคุณลูกค้าน้องจ๋าแจ้งไว้เลยนะคะส่วนบันไดทางขึ้นนั้นนะคะก็ยังคงสภาพเดิมนะคะสภาพสวยสภาพเดิมนะคะสภาพกริบๆอยู่เลยนะคะก็เป็นแบบพลาสติกนะคะตัดด้วยเงินเมทัลลิกนะคะรองรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลเลยทีเดียวนะคะในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ ที่เปิดประตูนะคะใส่เบ้านะคะของ เป็นโครเมียมนะคะมาให้แล้วนะใส่มาให้แล้วนะคะคุณลูกค้าคันนี้ก็รถคันนี้นะคะโครงสร้างเสา A เสา B นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างนะคะก็ยังเน้นคุณภาพเดิมบอดี้ของเดิมอยู่เนาะ มาดูใต้แคสซีกันบ้างนะคะ ใต้แคสซีไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนะ นี่คือของเดิมที่มาจากป้ายแดงด้วยนะคะ แล้วก็ดูในส่วนของล้อแม็กนะคะแม็กตัวนี้นะคะก็ได้สม่ำเสมอกันเหมือนกันทั้ง4ล้อนะคะ ได้แม็กสีเทาเมทัลลิกนั่นเองนะคะ รอบคันนะคะค่อนข้างจะสวยเลยนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคัน แล้วก็ รีวิวตาม จริงเลยนะคะรีวิวตามจริงเลยให้คุณลูกค้าเห็นเนาะคนไหนที่ต้องการรถมือ2สภาพเกรด A นะคะ แล้วก็ในส่วน roll bar นี้นะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าบอกว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมมานะคะ บอกเลยว่าก็หลายตังค์นะ roll bar ตัวนี้ก็หลายตังค์นะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้ไป ก็คือได้ไปพร้อมกับตัวรถเลย หรือใครบอกว่าจ๊ะจ๋าพี่ไม่ชอบ ถอดออกได้ไหมไม่เอานะคะ ก็คุยกับน้องจ๊ะจ๋าได้รอทำให้นะคะ จะเน้นสภาพเดิมยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจัดการให้เลย นะคะอ่ะมาดูในส่วนของที่เปิดฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วมาพร้อมกล้องมองถอยของเขา ซึ่งเป็นของ standard มาจากโรงงานนะคะโลโก้ Isuzu D-Max อยู่ครบนะคะ ด้านขวาจะเป็นตัว ZDDI แล้วมาพร้อมกันชนท้ายหรือว่าบันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพเดิมนะคะ นี่คือไฟแท้ไฟท้ายแท้นะ ไฟท้ายแท้ๆอ่ะอาจจะมีรอยแตกเดี๋ยวเปลี่ยนให้ นะคะ อันนี้คือมาสภาพแบบนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการสปาแล้วก็ทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบอ่ะไปดูในส่วนของตัว liner สภาพของ liner นะคะ ก็คือเน้นในสภาพเดิมนะคะ สภาพ liner นะคะ ไม่ชำรุดไม่แตกไม่หัก ไม่ผุไม่พังไม่รั่วนะ liner นะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบมีที่เกี่ยวตะขอ 4 จุดให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ได้น็อตเดิม ไม่มีขยับ สวยๆเลยนะคะ คันนี้น็อตไม่มีขยับนะ ลูกค้าคนไหนที่มีรายได้อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำ คันนี้ผ่านการตรวจรถโดนใจเป็นที่เรียบร้อย รอเจ้าของคนต่อไปนะคะ มาจัดไฟแนนซ์ได้เลย มาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ มาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะช่วงล่าง ค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะ เจ้าของเดิมก็มีการ ใส่ นะคะ ตัวปลายท่อนะคะมาให้นะคะ เป็นสายตรงต่อจากห้องเครื่องมาเลยนะคะ นี่ต้องจ๋าบอกก่อนว่าท่อเนี่ยนะคะ ที่เจ้าของเดิมใส่มานะคะ ก็จะเป็นท่อแบบลั่นๆมาแล้วนะคะสำหรับคนไหนที่ชอบนะคะ ท่อซิ่งนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์แล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องเสียเงินนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวเพลากลางนะคะ หรือตัวแหนบต่างๆเนี่ยจะเน้นของสวยของเดิม เน้นเดิมๆเลยนะคะ เน้นเดิมๆเลยนะคะ สภาพเดิม มาดูในส่วนของรอบคันนะคะ ฝั่งขวาต่อมานะคะ ก็คือ ให้ดูตรงใต้แคสซีนะคะของตัว body นะคะ ตรงนี้ขอคนรับได้แล้วกันเนาะคนที่ชอบท่อแต่งซิ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็คือเอาไปวิ่งใช้งานต่อได้เลย คันนี้นะคะก็ถือว่า สมกับราคานะคะ สมกับราคา นะคะ สมกับราคาค่าตัวนะคะเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ สภาพภายในนะคะไม่ช้ำนะคะ สภาพภายในไม่ช้ำเพราะว่าไมล์วิ่งน้อยมากเลยนะคะ สภาพภายในไม่ช้ำตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมๆเลยนะคะ เน้นของเดิมนะคะ ก็เป็นของ standard มาจากโรงงานนะคะ ตรงนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ3ก้านสีดำนะคะ ไม่ชำรุดไม่เสื่อมสภาพนะ คอนโซลตรงกลางนะคะ มีจอนีนะคะ มี SD card ให้นะคะ มาพร้อมเกียร์ manual นะคะ 6 speed และแอร์อนาล็อกนะคะ ในส่วนตัวของที่ปรับไฟฟ้านะคะ จะอยู่ฝั่งข้างนะคะของกุญแจเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่แป้นของคลัตช์นะคะ เขาใส่เพิ่มเติมมาเป็นแบบสแตนเลสนะคะ แล้วก็มีพรมกระดุมสีดำมาให้นะคะ body เดิมนะคะเสา A เสา B โครงสร้างเดิมนะคะน็อตทุกอย่างอยู่เดิมหมดนะคะ รถนี้นะคะ คันนี้เน้นของเดิมสภาพเดิม มาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังเนาะก็จะมีที่พักแขน นะคะให้นะคะ ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ สภาพเบาะไม่ช้ำนะ สภาพเบาะไม่ช้ำสวยๆเลยนะคะ แผงประตูสีดำตัดกับสีครีมนะคะ headroom เป็นสีดำนะคะ ได้ลำโพงมา2ตำแหน่งนะคะ คันนี้รอเจ้าของอยู่นะคะ รอเจ้าของอยู่เลยนะคะ ใครชอบนะ ใครตามหาอยู่นะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ รถสภาพสวยๆกริบๆเลยนะคะ ไม่ช้ำเลยนะคะ เสียงปิดประตูนะคะ ไม่ช้ำเลย ไม่ชำรุดนะคะอ่ะดูจากนะคะ ฟังเสียงจากปิดประตูนะคะ เสียงไม่ช้ำเลยนี่นะคะ ฟิล์มก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ใครสนใจแล้วก็มองหาอยู่เนาะ Isuzu D-Max ปี 2018 เนี่ยนะคะ ด้วย 1.9 Stealth นะคะ คันนี้ รอนะคะ เจ้าของเราไปชมนะคะ สภาพห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ลูกค้า สภาพเครื่องยนต์นะคะ ดูจากฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็คือเป็นฉนวนกันความร้อนอย่างสภาพเดิมและคงไม่เสื่อมสภาพนะคะ ไม่ขาดเนาะ แล้วก็ในส่วนตัวคานด้านหน้านะคะ คานด้านหน้า และตัวแผ่นเพจยังอยู่ที่เดิมนะคะ สีตรอยเดียมาจากโรงงานยังอยู่นะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะคะ สภาพเดิมๆนะ สภาพเดิมๆสวยๆกริบๆนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีขยับเลย เดิมๆทั้งหมดนะคะ เครื่อง 1.9 นะคะ แค่เจ้าของเดิมนะคะ เปลี่ยนปลายท่อมาซึ่งเชื่อมต่อนะคะโดยตรงเลยนะคะ ปลายท่อซิ่งๆนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ วัยรุ่นนะคะที่ชอบนะก็ติดต่อกับน้องจ๊ะจ๋าเข้ามา ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.9 เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ นี่สวยๆเดิมๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมนะ ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ที่ยกใหม่มานะคะคันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ ในราคา 649,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 12,000 บาทนะคะ 72 งวด แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพ ใครก็เป็นเจ้าของได้นะคะ คันนี้ใครก็เป็นเจ้าของได้ แล้วเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะสำเนาเอกสารอยู่ครบนะคะ book service สมุดคู่มือมีครบนะคะ มีให้นะคะ ใครสนใจติดต่อน้องจ๋าเข้ามาได้ที่เบอร์ 094-298-7716 เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ชอบคันนี้นะคะ โทรหาน้องจ๋าเดี๋ยวน้องจ๋า จัดไฟแนนซ์ให้นะคะ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมา เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ